มือนี่ว่างที่ไหนละปากก็ไม่ว่าง มือไม่ว่างปัดใหญ่เลยเนี่ย อันนี้ขนมจีนจ้ะ ขนมจีนยี่ห้อดอกกุหลาบนะเพื่อนๆนะ น้ำยาปลาทูน่าจ้ะ มีถั่วงอก กะหล่ำปี ก้าน ไอ้กุ้ยช่ายจ้ะ ผักในสวนก็ผักสลัด ผลไม้ก็สตรอเบอรี่ กูดเบอรี่ แล้วก็น้ำจิ้มน้ำปลาหวานจ้ะ เหลือแค่นั้นแหละ มาจ้ะ มาทานด้วยกันเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะ วันนี้กินขนมจีนกันจ้ะ กินคนเดียว แมงวันก็เริ่มมาแล้วเพื่อนๆ เริ่มก่อกวนละ กินขนมจีนกับผักในสวนนั่น เห็นไหมล่ะ มันไอ้นี่เลยเพื่อนเอ้ย เรียวไรเรียวไร เบื่อแต่แมลงวันเพื่อนๆ เยอะมาก วันนี้ร้อนมากนะเพื่อนๆนะ วันนี้ที่อังกฤษ 28 องศาจ้ะ กินคนเดียวไม่เหงาเด้อ ไม่ต้องกลัวว่าจอยจะเหงา กินจอยกินไม่ต้องมีเพื่อนกินจอยก็กินได้จ้ะนะ กินได้จ้ะ กินคนเดียวก็กินได้ ร้อนวันนี้ นึกอยากจะกินไง นึกอยากจะกินน้ำยาขนมจีน จอยกินนี่จอยต้องกินอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ผักก็ผักในสวนจ้ะ เด็กข้างบ้านเขาเล่นข้างนอกแดดดี คนก็เดินพลุกพล่านจ้ะวันนี้ กินด้วยโบรกด้วย พัดแมงวัน แมงวันช่วงนี้มันเยอะจ้ะ หน้าร้อนเนี่ยเยอะเยอะ ก้านกุ้ยช่าย เนี่ยเพื่อนก็มาเนี่ยวุ่นวายอยู่เนี่ยบินอยู่เนี่ย <laughs> เพื่อนกินนะ กระชายกับต้นหอม ชอบใส่กระชายเยอะๆจ้ะ น้ำอาจจะไม่ข้น แต่ก็แซ่บอยู่ จอยใส่ปลาร้าลงไปไง ลูกผัวทำงานจ้ะนะ จอยไม่ได้ทำงานตอนเช้าไง จอยเข้างานตอนบ่าย บ้านจอยทำงานไม่ตรงกันจ้ะ น้องแอนกับพ่อเขาเข้าทำงานตอนเช้า จอยทำงานตอนบ่าย จะเลิก 1 ทุ่ม ก็จะเห็นจอยว่างตลอดเวลาช่วงเช้าเนาะ ผักในสวน ทำเส้นเหมือนสปาเกตตี้เลยเห็นไหมเนี่ย วันนี้ร้อนที่สุดจ้ะนะ ในแถบที่จอยอยู่ 28 องศาวันนี้ ผักก็คงจะชอบอยู่หรอกจ้ะนะ แล้วทีนี้วันนี้ร้อนวันพรุ่งนี้ก็จะกลับมาเย็น ก็คือไม่ได้ว่าเย็นแบบหนาวอะเพื่อนๆแบบอากาศลดลงอะก็คือยังอุ่นอยู่อะนะ กวนใจมากเลยเนี่ย บินกันพากันบินหัวเขียวมาเนี่ยฮะ บางทีจอยก็ทำอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆทำไอ้เนี่ยทำขนมจีน แต่ว่า จอยเอามากินกับน้ำปลาร้าเพื่อนๆคลุกน้ำปลาร้า จอยก็กินได้ไง นะเห็นไหมมาก็เป็นแถวเลยทีเนี้ย โอ้ยไม่ต้องกลัวว่าจอยจะเหงาแมงวันนะเต็มอยู่เนี่ย มือนี่ว่างที่ไหนละปากก็ไม่ว่างมือไม่ว่างปัดใหญ่เลยเนี่ย ไม่อยากนั่งกินในบ้านไงร้อน ก็เหมือนลูกจอยเหมือนกันเรื่องลูกจอย อยากจะเห็นแต่ลูกจอย อยากเห็นก็ดูคลิปเก่าๆได้จ้ะเนอะ ที่ว่าเขาเคยให้จอยถ่ายอ่ะ แต่ตอนเนี้ยเขาไม่ใช่เด็กแล้วไงที่จะมานั่งถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเขาเนาะ จะ26 ปีปีหน้านี้แล้วเพื่อนๆอีกไม่กี่ปีก็จะ30ใครเขาอยากมานั่งออกกล้องกับแม่ เขาก็อยู่ในโลกของเขา อีกคนนึงก็ จะ20 ปี ไวๆเนี้ย ลูกจอยเห็นเป็นอย่างนั้นเขาไม่ใช่อายุ 18 10น้องแอนนะเขาไม่ใช่อายุ18 19นะเพื่อนๆนะเขาจะ30แล้วนะอีก 4-5 ปีก็อีก4 ปีอ่ะ ก็จะ30แล้วนะ เห็นเขาตัวเล็กแต่เขาไม่ใช่อายุน้อยๆไง ที่เขาจะมานั่ง ฟังแม่แม่ให้ทำอะไรก็ต้องมานั่งทำตามไม่ใช่ จนอีกไม่นานแล้วเขาก็ได้ผัวได้ลูกของเขาละ ทุกวันนี้ขนาดแค่จะถ่ายรูปคู่กับแม่เขายังไม่อยากจะถ่ายกันเลย อยากเห็นก็ดูคลิปเก่าๆเอาจ้ะ มีเยอะอยู่ จอยชอบกินนะเนี่ยอร่อย ส่วนแม่ย่าก็จะมาเห็นกันทุกอาทิตย์ก็ไม่ใช่นะเพื่อนๆอยู่ไกล อยู่ไกลกันจะขับรถไปกลับ2 ชั่วโมง ย่าเขาไม่ค่อยชอบอยู่บ้านด้วย ไปเที่ยว เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่อาทิตย์เขาก็จะไปเที่ยว ต่างประเทศอีกกับเพื่อนเขา ก่อนปีใหม่เขาก็จะไปเที่ยวประเทศอินเดีย2 เดือน แกไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกจ้ะ แกอยากไปเที่ยวก็ให้แกไปไงเพราะว่าเนาะคนเราเนาะ แก่มาทุกวันเพื่อนๆไม่ใช่เด็กลงทุกวันแก่มาทุกวัน วันใดวันใดวันหนึ่งก็เดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องบินไม่ได้ ไม่รู้ว่าเราจะพิการวันไหน ตอนที่แกอยากไปให้แกไปเถอะ ความสุขของแก เกิดมาชาติเดียวละ คนเราเกิดมาชาติเดียว ตายไปแล้วก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้เกิดอีกไหม อยากทำอะไรก็ทำ ทำในสิ่งที่ว่ามันไม่ได้ไปเดือดร้อนคนอื่นอ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ต้องทั้งช้อนทั้งอะไรซ่อมวางแล้วตอนเนี้ย จอยนี่คิดไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะตายไปแล้วต้องเกิดมาชาติหน้า ไม่คาดหวังหรอก เกิดมาไม่รู้ว่าเราจะเกิดมาเป็นอะไร หรือจะได้เกิดมาไหมเราก็ไม่รู้เนาะ ทำไมเราไม่ทำณปัจจุบันตอนที่ว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ย ทำให้ตัวเรามีความสุข ดีกว่าจะมานั่งคาดหวังว่าชาติหน้าเกิดมาจะทำนู่นทำนี่บางที่ชาติหน้าอาจจะไม่มีจริงด้วยซ้ำไป อยู่กับปัจจุบันเพื่อนๆอยู่ปัจจุบันตอนที่เรามีลมหายใจแบบปัจจุบันที่ว่าเราตัวเป็นๆกำลังมีลมหายใจอยู่ตรงนี้ นะกอบโกยไปเหอะความสุขอะ อย่าคาดหวังไปถึงชาติหน้า ชาติหน้าคุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะได้เกิดเป็นอะไร จะได้เกิดไหม นั่งกินไปก็บ่นไปเพื่อน
Yes, it was. Something forward to. Okay, Margaret. I'll let you go. Bye. Bye.
แล้วบางคนก็ถามเรื่องไอ้นี่เนาะเจอกับแฟนตรงไหนบางทีจอยเคยเล่าไปแล้วไงจอยจะไม่มาเล่าบ่อยเพื่อนๆชีวิตจอยไม่ได้สวยหรูจะได้ไม่ต้องมานั่งเล่าเรื่องตัวเองตลอดทุกครั้งทุกรอบไง มะขามป้อมฝรั่ง แดดยังไม่ออกมาเยอะ แต่ว่ามันร้อนจ้ะ อันนี้สตรอเบอรี่ในสวนจอย อันนี้เพื่อนให้มาลูกเล็กๆนี่เพื่อนให้มาจ้ะเพื่อนสวนติดกันอะ หวาน หยิบกินใหญ่เนาะ น้ำปลาหวานยี่ห้อนี้อร่อยอร่อย คิดว่าเป็นตาของตะไคร้อะจ้ะ มาเด้อเพื่อนๆเด้อ มากินด้วยกัน อิ่มละ โอเคจ้ะเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย